วันที่หนึ่งพฤศจิกายนวันนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นวันแรกของการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวจาก หกสิบสาม ประเทศโดยไม่ต้องกักตัวนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ยังถือเป็นการเริ่มนับหนึ่ง ในส่วนของการเปิดสมัยประชุมสภาด้วยนะคะเมื่อการเมืองในสภานะคะกำลังจะเปิดฉากขึ้นแต่ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องเอกภาพภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ยังไม่นิ่งนะคะยังมีความขัดแย้งยังมีความหวาดระแวงกันเองโดยนะคะโดยเฉพาะในส่วนของสสฝ่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะก็ยังหวาดระแวงว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับกลุ่มของคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ในฐานะประธานวิปรัฐบาลเนี่ยจะมีการผนึกกำลังกันเพื่อเล่นเกมต่อรองกดดันพลเอกประยุทธ์จนส่งผลให้การพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญเนี่ยมีอันต้องสะดุดจนถึงขั้นถูกตีตกไปในสภาด้วยหรือไม่นะคะล่าสุดค่ะวันนี้คุณวิรัชเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะก็ให้ความมั่นใจค่ะบอกว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็กำชับสสในพรรคนะคะบอกว่าห้ามขาดประชุมเลยนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยขาดโดยที่ไม่มีเหตุผลก็ต้องมีบทลงโทษตามมาค่ะ ปัญหาจากศึกในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่อาจวางใจนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวจากพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะคุณสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนะคะออกมาให้ข้อมูลค่ะว่าในสมัยประชุมสภาครั้งนี้นะคะ ฝ่ายค้านเนี่ยก็จะเพิ่มบทบาทในการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ถามรวมถึงเตรียมที่จะยื่นญัตติขออภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ว่าจะไม่มีการโหวตลงมตินะคะตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสองค่ะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าการควบคุมเสียงสสพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยไม่ให้แตกแถวไม่ให้เล่นเกมหักหลังกันจนทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องติดหล่มในสภานะคะจะออกมาในทิศทางใดเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาความไม่นิ่งในสภาเนี่ยจนกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลกระทบกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าความเคลื่อนไหวเรื่องการทำพรรคใหม่ของพี่น้องสองปอก็คือพลเอกประยุทธ์นะคะกับบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีเสียงเชียร์ค่ะอยากให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยทิ้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อไปตั้งพรรคใหม่นะคะเพราะเชื่อมั่นในกระแสของตัวพลเอกประยุทธ์เองนอกจากนี้นะคะก็ยังมีข่าวนะคะว่า ยังมีพรรคไทยภักดีค่ะของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยอาจจะเป็นพรรคสำรองเป็นบ้านหลังใหม่ให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วยค่ะ